เอาครับ เห็นแต่แดงแดงอู้วันนี้มาไกลฮอดศรีสะเกษนะพี่น้อง มาเบิ่งต้นกล้วยเพิ่นครับบู๊ยคักเลย มาไกลถึงศรีสะเกษบ้านบ้านอีหยังก่อนฮะ
บ้านสเต็ง
บ้านสติง
ตำบลคูบ
ตำบลคูบ
อำเภอหนำเกียงครับ
อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษว่าสิมาซื้องัวเพิ่นนี่นะบ่มีเงินซื้อดอกงัวเขาเนาะงัวเพิ่นตัวเป็นแสนพุ่นละมั้งนี่
ว่าถือก็ลดแล้วตอนนี้
เออกูน่ะเออสูงถุงหัวไหมวันนี้เรามาดูนิสสันแล้วครับท่าน
คำไปคูนอยู่บุรีรัมย์เด้อบักหลาบักนี้พอ
นี่ครับ เบื้องนิสสันครับ
ใส่งานคนหยา
อืม
ละ
เพิ่นกะเพิ่นกะซี่ครับกะซี่ไม่หักไม่ดามครับ
เออ
เอาเบิ่งเอาพี่น้องเอานะย่างเขาให้เขาสวน
หยดน้ำ
เก็บของออกเด้อครับบาทนี่ผมจะเอาไปอยู่บุรีรัมย์เลยเด้ <laughs> หาเธอมีเงินล้านหนึ่งอยู่ในหันนี่ผมบ่คืนได้ <laughs> เออ เก็บเงินแสนเงินล้านออกได้ไง
เออแดงเลย
รถเพิ่นขนหญ้าให้งัวครับเฮาก็สิมารับช่วงต่อคัสซีสวยนะครับ เครื่องดีคัสซีสวย ภายใน
กระบะ
เป็นเป็น
กระบะพร้อมยก
กระบะพร้อมยก
กระบะพร้อมดำ
<laughs> พร้อมดำอันนี้เป็นนิสสันแคปเล็กนะครับ
บอเดี๋ยวเอาไปติดดำกับป่าเราเลย
แมนพอดีครับภายในก็ประมาณนี้ครับเอกสาร
เอกสารครบเครื่องดี
เครื่องดีแผงประตูครบก็
เครื่องดีคันซีผุ
ตามอายุการใช้งานครับ
คันจังใดก็เอาไปเฮ็ดเพิ่มเติมเอาเด้อพี่มีปัญหาหยังก็มันได้ไปแล้วเนาะ
ครับ
มันได้ไปอยู่นำแล้วก็เฮ็ดเอา
เออเอา
ไปอยู่
เอาครับเมื่อบ้านเฮากับบุรีรัมย์
เออ
เดี๋ยวอย่าเด้อมาเดี๋ยวนะ
ยาม ยาม
ก็ตามอายุการใช้งาน
ยามที่ขายรถไปก็ยังแบบเสียใจนำอยู่หอมๆเนาะ
แม่
โอ้รถมันเคยใส่เนาะ <laughs> รถมันเคยใส่ก็สิธรรมดา
แต่ว่าลูกมาข้ามเราขายแล้วลูกมาลูกมาข้ามเนาะ
มันลำ มันลำบากมานำกันเนาะ
ลำบากมานำกัน
มันมันเป็นอหย่างที่แบบว่า
นี่แหละรถที่เฮาเคยใส่แล้วเฮาตัดใจขายมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะถ้าสูงเขาสีอะไรก็ใส่ได้นะครับ
หาหญ้าเลี้ยงงัวให้
ไม่หักไม่ดำนะทุกคน
ครับ
สีสันก็ตามอายุการใช้งาน
หกสามไอ้แดง <laughs> บ่ได้ค้นหญ้าให้กินเลยเนี่ย
เออ
เอาเอาไป
หกสามไอ้แดงบ่ได้ค้นหญ้าให้หลากินเลยเด้
ใส่ต่อครับ
อี ดี สองห้า ฝาแดง ติดเครื่องมาเลย
ห้าเกียร์บ่ล่ะ
ฮะห่วยค่าเกียร์ก็ใส่เกียร์ว่างเอาตัว
บ่ต้อง
เครื่องดีครับไม่มีควัน
ตามมาอยู่กันไหนอ่ะ
เครื่องก็โอเคครับน้ำไม่ดัน วนปกติครับ ไม่มีไอไม่มีดันเครื่องดีครับ เครื่องดีครับสีสวยครับ แต่ก็ว่าก็ เรื่องสนิมเรื่องอะไรก็กระบะ ตามอายุการใช้งานครับห่วยลึกเกี่ยวลึกปิดฟ้ามานั่นจน มาหอดศรีสะเกษได้พี่น้อง เดี๋ยวจะขับกลับบ้านครับขับกลับเลยครับพอดีมากับพี่ชายวันนี้ มากับพี่ชายสองคนก็ มาดูครับ ถูกใจก็ซื้อเลยครับกลับบ้าน จัดอีกแล้วครับท่านแต่ว่าคันนี้เป็นแคปครับราคาเบาๆครับพี่น้อง แต่ว่าก็เดี๋ยวต้องเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มีอาจจะ ต้องเก็บรายละเอียดอะไรอีกเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ถึงบ้านก่อนตอนนี้ยังไม่มีราคาให้นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปบ้านก่อนคันนี้บอกก่อนเลยว่าภาษีขาดเกินแต่ว่าเอกสารพร้อมโอนนะครับ นี่ชุดโอนครบนะครับ แต่ว่าภาษีขาดเกินอู้เพิ่งเกินไปเมื่อตอนอ่า อ่าเดือนไหนนะ เพิ่งขาดเกินไป เมื่อตอนเดือนสิงหาครับ สามปีพอดีเป๊ะเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนครับได้ชาร์จก็ ไม่วะ เป็นเครื่องนิ่มดีครับ เครื่องถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวลองปิดฝาลง โอ้โหนี่ทีมแห้งเลยวะ อ่ะ ราคาได้กันก็เอาครับถูกใจคนขายถูกใจคนซื้อก็จัดไป กับบ้านเฮาอีแดงน้อย ลูกพี่
ว่า คุณจะขับคันไหน
โอ้เฮาขับรถใหม่แล้วเนาะบ้าบ่
ขับรถไหม
เออ
โอ้ยเจ๋วแต่แต่ นี่หมองกลับรถบ่ล่ะเฮา
อ่ะพูดแล้วถอยพูดแล้ว
เปิดดูซ่อมน้ำบ่ครับอยู่บ้าน
บ่ครับบ่ได้เปิดอู่ซ่อมหรอกครับก็อยู่เมาะๆแมะๆจังซี่ติก็
โอ้บ่บ่บ่แม่แม่แล้วเบิ่งส่งแล้ว เสียเสียบุรีรัมย์เลยล่ะนี่เสีย
<laughs> อยู่เมาะๆแมะๆคือกันนี่แหละครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันนี่ล่ะ
โอ้
อยู่บ้านก็ได้
ผมบ่ได้ มีหยัง ที่นี่ก็มาซื้อ ปลูกเฮ็ดงานหยัง เองอะนะ
ครับ
แม่นที่มูลที่หยังเด้
อืมค่อยขยับขยายไปตัวซุมื้อนี้
ครับ หากับเมียสองคนอยู่กับเมีย
โอ้ว่าสิมาซื้องัวได้รถไหมพี่น้อง <laughs> น้ำมันฮอดปั๊มบ่ครับนี่
มันนี่ผมเติมไปสองลิตรมื้อนั้นแล่นไปพูนใกล้เติบเลยเด้
นี่
แต่ว่า
ปั๊มอยู่หม้องใดล่ะบัดนี้ไกลบ่จากนี้ไปปั๊มอ่ะ
มันพูด สามโล
โอ้สามโล
ฮอดอยู่ดอก
สามโลฮอดอยู่มั้ง
ก็ จอดไปทางเก่า ออกจากบ้านโนนชมพูไปเลยโรงเรียนไปสิอยู่ขวามือ
มีปั๊มอยู่ตัว
นี่ครับเป็นปั๊ม
อืม
เสียบหัวล่ะ
อ๋อครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆโอ้ก็อย่าให้ได้จูงเถอะเนาะ
สามโลสี่โลจากนี้
<laughs> เฮ้ยยังก็ต้องไปเอามอไซค์นำเดี๋ยวอยู่พุ่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาซาเล้งไปเอา
โอ้
เพราะว่ามันเอาไปไปเอามันก็เอามาบ่ได้
อ๋อมันต้องเอาขึ้นซาเล้งมาเพราะว่ามอไซค์สตาร์ทบ่ติด
เป็นหยังน้ำมันเบิด
แม่นน้ำมันเบิดบ่เยอะ ไปครับ กลับบ้านเราโอ้โห ขับกลับบ้านเลยครับเฮา ของจริงครับดูภายในครับ อุปกรณ์ครบครับเฟอร์นิเจอร์ครบก็ทำความสะอาดสักนิดนึง โอ้ เบาะพิงมาอยู่ว่ะ <laughs> โอ้เล่นหลีครับวะ ลุยเข้ามาในป่าในสวนครับไปกลับบ้านเฮาอีละ เนี่ยแต่ดัง <laughs> แอร์ธรรมชาติครับโอ้ย สุดจัดเลยพี่น้อง เบาะเบอะกันประมาณนี้ครับโอ้จะคันเร่งอีกต่อยไปได้แล้วก็ปึ๊ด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 ขึ้นดีขนาด มาชมบรรยากาศแถวแถว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าบ้านเมืองเพิ่นนะครับ อู้อู้ อู้ เบิ่งครับบ้านเพิ่นอยู่ในป่ามันเลยครับโอ้เฮาก็นำเขามาหาพ่อเนาะ สุดจัดดีว่ะโอ้เดี๋ยวยับเบาะใหม่ก่อนพี่น้องคือจ่อใช่ว่ะ โอ้เบรกต้องย่ำครับสองสามเทียครับเดี๋ยวไปไล่ระบบใหม่ เอ้า เบาะต้องตูดถอยหลังนิดนึงที่ ขาเฮาเหงาหรือว่าเบาะมันจ่อว่ะ เออโอ้คือที่ไข่ขึ้นพี่น้อง ไป เกียร์ชิดดีมากครับฟิตเปี้ยเลยเกียร์น่ะเข้าง่าย เบรกต้องย้ำหน่อยก็ ธรรมดาครับ แผงประตูยังโอเคอยู่นะครับภายในก็อยู่ครบก็ตามอายุการใช้งานครับ ผ่าเฟืออะไร ไปครับเจอกันบ้านเฮาพูดละ คนปลูกมันไหมเอาคนงานบ่ครับ <laughs> โอ้ ปวดขาได้อีกหนุ่มช่วยชอดบ้านแบบนี้โอ้เสียของว่ะ อุ้ยคือดึงควงจีวะลูกพี่ ยางอ่อนบ่โลหนาทั้งนี้แม่ โอ้แบบไรวะ รถเขาให้เข้าสวนครับ <coughs> เข้าไร่เข้าสวน <laughs> โอ้โหเกือบลงทงหน้า ไปครับ กลับบ้านเรา แม่ม กุญแจเฮ้าโอ้นี่โอ้ เอาโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวมันสิเบิดกลางทางพี่น้องบ่ได้เด้แบบนั้นได้จูงมาไว้เด้ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ